Their country estate deep real is in crisis a ต้องบอกว่าเพราะอะไรเพราะว่าที่จีนตอนนี้มีปัญหาเรื่องของวิกฤตเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หนักมาก You have to understand China had COVID of course but also had a very major real estate crisis two years after ต้องบอกว่าช่วงโควิดเขาก็มีภัยสิทธ์เนาะการตกแต่เขาก็มีเรื่องของภัยสิทธ์เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในประเทศเหมือนกัน It takes 5 to 6 years for countries to recover from such a crisis ปกติเนี่ยมันต้องใช้เวลา5-6ปีเลยนาะกว่าแต่ละประเทศจะสามารถฝืนขึ้นมาจากพวกวิกิจเศรษฐกิจได้ If you look at Japan mid 90s ถ้าเกิดไปดูที่ญี่ปุ่นในช่วงกลางเท่าส่วที่90 s, <S If you look at the US or Spain in 2008ถ้ากลับไปดูที่ US หรือว่าที่สเปนนะคะปี2008 It takes time to overcome the losses on your future income from future such a crisis a ต้องบอกว่ามันใช้เวลาเหมือนกันในการที่จะสร้างรายได้กลับเข้าสู่ประเทศอีกครั้งหลังจากที่เจอคริสตสเนาะต้องใช้เวลาหลายปี